เหลือจำนวนไม่มากนัก จึงขอเชิญชวนทุกท่าน ร่วมบูชาตัก ผู้ใจบุญทุกท่าน ปีนี้ถือเป็นปีที่ดียิ่งที่ทางวัดเราได้จัดสร้างยักษ์ดอยคำใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และใหญ่ที่สุดในโลก ทางวัดจึงเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพ
ท้องใหญ่มากค่ะ พญากะวาวานร ลิงผู้เลี้ยงเจ้าแม่จามเทวี องค์ต้นแบบ ยักษ์สูง 19 เมตร พระธาตุดอยคำ จังหวัดเชียงใหม่ ยักษ์ปู่ศรีขี้หลัด ยักษ์ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ กระดิ่งเงินกระดิ่งทอง อาสมพระนางเจ้าจามเทวี อ๋อ เราเข้ามาในที่สถานที่จะไหว้หลวงพ่อทันใจแล้วนะคะ วัดข้างใน ตอนนี้เราก็ได้มาไหว้หลวงพ่อทันใจนะคะ
สวัสดีครับ ผมอยู่หน้าหลวงพ่ออะไรครับ ผมอยู่หน้าหลวงพ่ออะไร
ตอนนี้เราจะมาขอพรกันนะคะ ขอให้พรที่ขอวันนี้ก็ไปทั่วถึงกับเพื่อนๆที่ดูในคลิปนี้นะคะ หลวงพ่อทันใจ อธิษฐานแล้วนะคะทุกคน จะมีถวายสังฆทานด้วยนะคะ ที่เราได้ไหว้หลวงพ่อทันใจเสร็จ เราก็เดิน ดูจุดต่างๆต่อนะคะ มาดูวิว ดูวิวค่ะ สวยมากเลยค่ะ วิวข้างนอก
ปิดตลอด อะไรก็ขัด
เรามาดูวิวกันค่ะ หลังจากเราถ่าย คลิปข้างในเสร็จแล้ว หลวงพ่อทันใจ เราก็มาดูด้านนอก คือคลิปนี้แบบประทับใจสุดๆสวยค่ะ สวยค่ะ เมืองเชียงใหม่ นี่คือวิวจากดอย พระเทพดอยคำ ข้างบน เราจะมองเห็นเมืองเชียงใหม่ทั้งเมืองนะคะ ตรงนี้ สวยค่ะ สวยมาก สวยสุดยอด เชียงใหม่มีอีกหลายที่นะ ที่แบบน่าเที่ยว คือสวย เช้านี้ฝนยังไม่ตก บรรยากาศดี ตรงนี้น่าจะเป็นที่แบบว่าให้ ทุกคนมาถ่ายรูปกันนะคะ พระพุทธเบิกฟ้าประทานพร สูงมาก ลานชมวิวพระธาตุดอยคำ บอกเลยว่าสวยมาก ดูกระไดลงไปสิคะ วายเราเดินไม่ไหวค่ะ เราก็จะปวดขา ข้างล่างก็จะเป็นเมืองทั้งเมือง ค่ะลูก แป๊บนึงค่ะ ลานชมวิว
เมื่อท่านมาถึงแล้วเพียงแต่ท่านจุดธูป
ขึ้นไปไหว้พระสิคะ ไป เราไปไหว้พระกัน
ข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้า เรื่องอะไรเล่าให้ท่านฟังอย่างละเอียด เมื่อจบแล้วบอกว่าขอหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าให้สำเร็จได้ขอถูก
หลังจากที่เราไหว้หลวงพ่อทันใจเสร็จนะคะ แล้วเราก็กำลังจะเดินทางไปต่อ
ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไรขอให้ข้าพเจ้าได้เงินเท่านี้เท่านี้ ขออย่างนี้ทุกวันก็
ขากลับลงมาก็ถ่ายอีกรอบ
ผู้ใจบุญทุกท่าน ปีนี้ถือเป็นปีที่ดียิ่งที่ทางวัดเราได้จัดสร้างยักษ์ดอยคำใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และใหญ่ที่สุดในโลก ทางวัดจึงเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพ